Hi everyone สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ครูจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับการออกเสียงคำ contractions ที่ออกเสียงยากบางคำในภาษาอังกฤษค่ะ หลังจากที่ทุกคนดูคลิปนี้จบแล้ว ทุกคนจะสามารถออกเสียงคำ contractions เหล่านี้ได้เหมือนกับเจ้าของภาษาค่ะ ตอนแรกเราก็มาทบทวนกันก่อนนะคะว่า contractions คืออะไรค่ะ Contractions ก็คือ การที่เรานำคำมารวมกันระหว่าง subject กับ auxiliary verb หรือว่าฟอร์มใดๆก็ได้ของ verb to be ให้กลายเป็นคำเดียวกัน ตัวอย่างเช่น แทนที่เราจะพูดว่า they will see เจ้าของภาษาก็จะพูดว่า they'll see นี่ก็คือการพูดที่เจ้าของภาษาใช้พูดกันในชีวิตประจำวันค่ะ แต่ผู้เรียนภาษาส่วนใหญ่มักจะไม่ค่อยใช้พูดกัน อาจจะเพราะว่าพวกเขาไม่รู้ว่าจะออกเสียงอย่างไรนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นเรามาดูกันดีกว่าค่ะ ว่าเราจะออกเสียงคำ contractions ที่ออกเสียงยากบางคำเหล่านี้อย่างไรให้ถูกต้อง คำแรกเรามาเริ่มที่คำว่า he'll ซึ่งเป็นการรวมคำของคำว่า he กับ will และให้จำไว้นะคะว่าการออกเสียงคำ contractions นั้นจะออกเสียงต่างกัน ซึ่งขึ้นอยู่กับว่าเราจะออกเสียงแบบทีละคำ หรือออกเสียงแบบที่เรานำไปใช้พูดในชีวิตประจำวันค่ะ ถ้าครูพูดคำนี้แบบทีละคำ ครูจะออกเสียงว่า he'll จะสังเกตนะคะว่าครูออกเสียงสระอี แต่นี่ก็ไม่ใช่การออกเสียงเวลาที่ครูนำไปใช้พูดในชีวิตประจำวันค่ะ ตอนที่ครูนำไปใช้พูดในชีวิตประจำวัน ครูออกเสียงคำ contractions นี้ว่า he'll ฟังอีกรอบหนึ่งนะคะ he'll จะสังเกตนะคะว่า ครูไม่ได้ใช้สระอี แต่ครูใช้เสียงสระอี ครูออกเสียงคำนี้เหมือนกับคำว่า h I L L hill เราไปฟังตัวอย่างประโยคกันเลยค่ะ He'll be there. He'll never learn. He'll love that. ทุกคนได้ยินเสียงสระอีกันแล้วใช่ไหมคะ ครูจะไม่พูดว่า he'll wait แต่ครูจะพูดว่า he'll wait และครูจะไม่พูดว่า I think he'll do it แต่ครูจะพูดว่า I think he'll do it ทุกคนได้ยินความแตกต่างแล้วใช่ไหมคะ และให้จำไว้อย่างหนึ่งนะคะว่า เราจะไม่เน้นเสียงคำที่เป็น auxiliary verb แต่เราจะเน้นเสียงคำที่เป็น main verb เพราะฉะนั้นเราจะไม่พูดว่า I think he'll do it แต่เราจะพูดว่า I think he'll do it เอาละค่ะ ต่อไปเรามาดูคำ contractions คำว่า she'll ซึ่งเป็นการรวมคำของคำว่า she กับ will ค่ะ ตอนที่ครูพูดคำนี้แบบทีละคำ ครูจะออกเสียงคำนี้ว่า She'll แต่นี่ก็ไม่ใช่การออกเสียงแบบที่ครูใช้พูดในชีวิตประจำวันค่ะ ครูจะไม่พูดว่า she'll ครูจะพูดว่า she'll ฟังอีกรอบหนึ่งนะคะ she'll จะสังเกตนะคะว่าไม่มีเสียงสระอี แต่จะมีเสียงสระอิ เราไปฟังตัวอย่างประโยคกันเลยค่ะ SHE'LL be okay. SHE'LL never know. SHE'LL call you back. ทุกคนได้ยินการออกเสียงของครูแล้วใช่ไหมคะ ตัวอย่างเช่น ครูจะไม่พูดว่า she'll go แต่ครูจะพูดว่า she'll go และครูจะไม่พูดว่า she'll enjoy it แต่ครูจะพูดว่า she'll enjoy it ทุกคนได้ยินความแตกต่างแล้วใช่ไหมคะ โอเคค่ะ ตอนนี้เรามาดูคำ contractions คำว่า it'll ซึ่งเป็นการรวมคำของคำว่า it กับ will ค่ะ ให้ฟังนะคะว่าครูออกเสียงยังไง it'll it'll พยัญชนะ t กลายเป็นเสียง d และเราออกเสียงคำ contractions เป็นสองพยางค์ it'll เราไปฟังตัวอย่างประโยคกันเลยค่ะ It'll all be okay. It'll get better. I hope it'll last. เจ้าของภาษามักจะรวมสองคำนี้เข้าด้วยกันถ้าเป็นไปได้ พวกเขาจะไม่พูดว่า it will หากไม่จำเป็น พวกเขาจะไม่พูดว่า it will never work แต่จะพูดว่า it'll never work และพวกเขาจะไม่พูดว่า it will end soon แต่พวกเขาจะพูดว่า it'll end soon ทุกคนเข้าใจแล้วใช่ไหมคะ เอาละค่ะ คำ contractions คำสุดท้ายที่ครูนำมาฝากในวันนี้นั่นก็คือ that'll that'll ซึ่งมาจากการรวมคำของคำว่า that กับ will ค่ะ ให้สังเกตนะคะว่าครูออกเสียงอย่างไร that'll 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 ซึ่งจะออกเสียงคล้ายกับคำว่า it'll คือคำ contractions นี้พยัญชนะ t กลายเป็นเสียง d และเราจะออกเสียงเป็นสองพยางค์ that'll เราไปฟังตัวอย่างประโยคกันเลยค่ะ That'll help. That'll be fun. I don't know if that'll work. คำเหล่านี้มักจะออกเสียงรวมกันหากเป็นไปได้ เจ้าของภาษาไม่ชอบที่จะพูดว่า that will ตัวอย่างเช่น พวกเขาจะไม่พูดว่า that will be enough พวกเขาจะพูดว่า that'll be enough และพวกเขาจะไม่พูดว่า that will work แต่พวกเขาจะพูดว่า that'll work โอเคค่ะ ครูก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อทุกคนที่เข้ามาชมนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ